มันพังรั้วเข้ามา
โอ้โหแล้วมันดูมันเล่น
พังรั้วข้างบ้านอะตัว
เออพังรั้วข้างบ้านเข้ามาเสาหักเลยอะตัวเสาปูนอะ
ตัวใหญ่นะเนี่ยมันเพศเมียหรือเพศหญิง
ผู้
เอ้ยเพศเมียหรือเพศชาย
ตัวผู้ตัวผู้แก่แล้วตัวใหญ่
เห็นขาที่ห้ามันไหม <laughs> เมื่อเช้า
ขาที่ฮะนี่ดูกระดองดิกระดองโคตรใหญ่
ไหนอ่ะ แล้วตัวไปใกล้ๆมันทำไมแล้ว คืออะไรกระโดด
เออแม่งมองมาทางนี้ว่ะ
กระดองเหมือนกระดองปูไง
ไม่เอาไม่ได้แย่งไม่เอาไม่ได้แย่งไม่ได้แย่ง เฮ้ยเฮ้ย
มันถูอะไรหาหวยอะไรมันถูหาหวยดูดิ ไอ้ด้วย ดูมันย่อหัวดิเด่นดิ มันคันหรือไงวะ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยพี่
ไอ้เหี้ยมันหมั่นไส้เราเปล่าวะ
บ้านแล้วอย่างเงี้ยมาแล้ว
ไม่เอาลูกกินอันนั้นไปก่อน
เฮ้ย มันเดินไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยชนบ้านไม่เอานะ
โอ้โหยับแน่เลยบ้านกู
โอ้โหไปเอาต้นนู้น พี่เอากล้วยดีกว่าล่อมัน
เออไปเอากล้วยที่ตู่ให้หน่อยดิ
เดินแล้วเดินแล้ว
พี่เตรียมผมว่าพี่เถิบรถเถอะเผื่อมาทางนี้
เอารถออกเลยครับเชื่อผมดิ
ใช่ครับ ใช่เผื่อมาทางนี้ผมจะให้ออกจากให้ออกตรงประตู
กลัวดิ ไอ้ยักษ์
ตัวเท่ารถ ที่นั่งเลยมั้ง
รถบรรทุกอ่ะ
ไอ้เหี้ยเข้าตรงไหนพังตรงนั้นน่ะ
โอ้โหแล้วมันเดินไปไหนเอ้ยทางนี้
นี่ไงใบเขียว
โอ้แล้วอีกต้นหนึ่งว่ะ พี่เอาผลไม้เราไปยืนถ่ายรูปไม่ได้หรอก
เออ
ตัวแค่นี้แหละเดี๋ยวไปหาผลไม้กัน
เออ
เออเออ